ไม่มีใครว่าหรอก เอาลองพูดก็เป็นอัน ขี้ขู่หันหนามากันน่ะ
เดี๋ยวแมว
ใส่จังใดก็คือเนาะ
โอ
ใส่ยังสิ้ก็ยังคือเอาไปให้ธนาคารใส่ขนาดแบบนี้
ย คือไผล่ะ คือไผ
บ่ได้ยินนี่เราบ่ได้ฟัง
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่เขาด้วยนะลูกนะเขาใส่ชุด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลัง ถ่ายโปสเตอร์นะฮะ สวัสดีครับ
ถ่ายเวดดิ้งแม่น้อยว่า
วันนี้ถ่ายโปสเตอร์กับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ถ่ายสองชุดนะครับ เป็นชุด อ่า นักร้องแล้วก็ชุดลำนะครับ
เซ็กซี่
ไม่เป็นไรได้นะ
พี่อ๋อมพี่อ๋อม
เอาบูดบ่ฮอนจิบูด
หืม
บ่ฮอนจิ
อืม ได้อยู่พี่ ถ่ายโปสเตอร์ครับ ดูบรรยากาศพี่น้อง ดูบรรยากาศนะครับ ถ่ายโปสเตอร์นะครับ อันนี้ก็กำลังแต่งอยู่ของในห้อง กำลังแต่งในห้อง
หนึ่งนาที
ฮะ
บูดหันมาดูกินแต่ปากดักมาดอก ไม่บูดน่ารักเหมือนเด็กนักเรียนอ่ะ
เออก็เป็นแบบ feel character ใคร character มา
character ใครนะครับ สวัสดีนะครับ
กล้วย นี่แบบเป็นตะโต๊ะแห้งเดี๋ยวนี้
ตีมันทำไมแม่เอามันหลุดเอามันหลุด จะว่า
เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ
ทาว่าหัน ทาเขาก็นอกเรา
มาแล้ว
เบนจี้เบนจี้
ข้าว
เมาทิ้งอันนี้เลยเมื่อคืน
ตอนนี้ของพี่
เมาทิ้งเมาทิ้งนั่น
พี่หน่อยวัชรินทร์แล้วก็พี่ หนึ่งดินครับ
เสร็จแล้วเติมเสร็จแล้ว
มัน พอวิดีโอเสร็จแดงกับดำมาเสร็จทั้งคู่ทั้งสองทั้งสองคู่
นี่แม่นี่นี่เออ
หล่อมากครับ
แม่
สวยหล่อมาก
สวย
ชุดนี้ก็สวย
เบนจี้
ฉันนึกว่าเธอไม่ตื่น เป็นไงตะวันแดงเมื่อคืนสนุกไหม
เขาคือบ่ได้ถ่ายว่าซั่น มาแหมพี่ซีมาแหม
ตอนนี้ถอดอยู่
ถอดจังไหนมันเหลวเนาะ ถอดไปก็บอกใส่ไหม
ถ่ายร่วมบ่ถ่ายร่วม
แล้วตะกอนหมู
คู่ไผครับ คู่พี่กล้วยครับ คู่พี่กล้วยเปรมกมลนะครับ
พี่ป้อมสวัสดีค่ะ
กินกาแฟเนาะ อันนี้มันจะมาใส่สีสดใส่สีสีคือ
อ่ะอันนี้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 ได้ อันนี้ได้
มื้อนั้นเทื่อก็ใส่สีเทา หน้าคายฮอตดีแท้ล่ะว่าซั่น
ผู้ใดว่าอีแม่นาคตายนี่ดิ
ใส่สุดถอยยาย
เรียกแม่นาเขามาไงบอเอามองที่เราตัดเอาดู
หัวใจยังห่วงหาบ่ สวยหล่อครับ คู่นี้ครับ
อ่ะพี่หน่อยมองมองมองหนึ่งดินด้วย
พี่หนึ่งดินแล้วก็พี่หน่อยวัช
เออเออใช่ค่ะ เออโอเค
โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ภาพโปสเตอร์สวยๆจากทีมงานระเบียบนะครับ